เพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่น สาบลาบอยู่ พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี
คุณนะเลิศจ้ะคะ ยอดเนาะเลิศยอดห้องนั่งอีหลีจ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเก็บต่อไปแบบนี้ เพราะว่า เต็มแล้วมันเต็มแล้ว สิพาเก็บต่ออยู่เด้อจ้ะเด้อเพิ่งเก็บเพิ่งซิมนั่นล่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อ เว้าดังยันยันเขาเจ้าแตกตื่นพี่น้องจ้ะไป ไปชิมกันต่อเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง รักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้เป็นใจไลฟ์สไตล์ DENMARK มาหาให้มาชิม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอุ้ย
Enjoy Lifestyle in Denmark พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่น่ะ บ่แม่นบักถั่วดินเด้นั่น
บ่แม่นบักสตรอเบอรี่
บักสตรอเบอรี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
อยู่นี่เขาเอิ้นบักยอแบพุ่นเด้อเพิ่น
ย่อแบ ผู้น่ะหมวกข้าวบอย
เบิ่งคาบอยมื้อนี้สองสาวมาในแนวคาบอย
เอ อ
เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจัดมาก็ขอ เอ้ยขอมาก็จัดให้ เฮ้
<laughs> จักไผสิแย่งเนาะ
ยจักผู้ใดสิแย่งเว้า เฮ้ย
มาพ่อแม่พี่น้องสิพาไปเก็บสตรอเบอรี่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่น
แม่นบักสตรอเบอรี่บักยอแบเฮาสับสน
แม่น <laughs> สตรอ
สิมาพามากิน
สตรอเบอรี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ก็สิพาซิมคักๆแหล้วพี่น้องรับตาเขารับตาเจ้าของเฮือนก็สิพาซิมแล้วก็
จังสิพาเก็บเด้อ
เก็บนำมาเก็บสั่งกิโลจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะบ่ได้ถามเขาซ้ำว่ากิโลทำไดบ่ได้เงิดสิมาเก็บ
<laughs> ลงจากรถได้เปิดฉากภาพพ่อแม่พี่น้อง
สิมาซื้อ มาเลยค่ะ
เบาแม็กแวแวแวอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
แมนไปลุยลุยเฮาไป
ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องสิพาไปเบิ่งจ้ะ
ไป เจซิมให้เพิ่นเบิ่งนำเด้อ
มาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย คักแล้วพ่อแม่
พูดเอื้อยสวยกับน้องสวยมานั่งงงในดงสตรอเบอรี่
อืม
พี่น้องจ๋าเบิ่งได้อเบิ่งได้อ
อืม แซ่บแต่ละพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บแซ่บ
อืม มาพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บกันเลยบัดนี้ บ่ต้องเบาหลาย เบิ่งแน่เบิ่งนั่น
อย่าเว้าหลายใหญ่ห่าง เก็บแล้วก็กิน อันนี้
คน เขาบ่ได้ย่างเขาตรงกลางนี้เลยเนาะ
งานเขาริมริมจ้ะฝุ่นจะไปริมฝุ่นแล้วก็เฮาก็เก็บสองฝั่งเจ้าก็คู่นั่นก็คู่คอยคู่นี่จ้ะ
โอเค โอ้ขอทาตัวละเนาะ
อืม มีผ้าเอื้อมาปล่อยใส่ดงสตรอเบอรี่
เทื่อแรกพ่อแม่พี่น้องจ้าเทื่อแรกที่จอยมาเก็บอัน
อืม
สตรอเบอรี่เทื่อแรกในชีวิตนั่นนี่
แซ่บแซ่บ
นะจ๊ะ อืม
กินให้หมดสวนอ้าวเบาเด่น
หวานขนาดเนาะอือหือ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
คุณน่ะเขาเจ้าหิวกลับบ้านแล้วพี่น้องจ้า เฮ็ดทานสิถ่ายรูปเออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกละเดี๋ยวแม่ให้ถ่ายรูป
พุ่นนะ
กอดเป็นเลย
<laughs>
<laughs> ขา
พุ่นนะยายพุ่น
โอ้ดูหาซอฟฟรอต
ยายเต็มไปเลยยายจ้ะนะสองถังสามถังน้ำมือ
อืม แล้วว่าหมู่เฮาถ่ายรูปมาแล้วบ่ฮู้ว่าหมู่เฮาเฮ็ดอยู่ อืมพ่อแม่พี่น้องเอาซิแม่เพิ่นเบิ่งแหน่ลูกหลา
มาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะโอเค
เออ อู้พี่น้องคำเดียวเลย
ลูกขอยัดจนตาเหลือกคำเดียว
ไปยัดจน
อืม
อืมอืมอืม เก็บเก็บ
อืม
บ่มียาบ่มียา
อืมอืม
เบิ่งแน่นี่พุ่นน่ะ
โอ้ยลูกชายพี่น้อง หลานชายพี่น้องเก็บสตรอเบอรี่
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวแต่เพิ่นน่ะเพิ่นมักสีใดก็ให้เพิ่นเลือกเอา
เนี่ยเราชอบแบบเนี้ย
แต่มักแนวใดก็เก็บเอาลูกไป
พุ่นน่ะถ้าเก็บสตรอเบอรี่บ่ให้มันแสบเลยจังได๋ปีนี้
ว่า บาดทู โอ้สาว
<laughs> มึง มึง
สาวคาร์บอยนะ
เอ้ยพุ่นน่ะขาเหียนๆซะล่ะ
เฮ้ยขาเหี่ยๆแล้วพี่ชาย
<laughs> เราอยากได้หน่วยงามเราข้ามคลองเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ข้ามมาเลยนะจ๊ะ
พุ่นน่ะ อุ้ย
นี่หน่วยใหญ่ๆมันสอนเรื่องสิพี่น้องเห็นบ่
แม่นน่ะ
เนี่ยนี่ดิล่ะ
พุ่นน่ะ
ยังมีพามาแล้วพามาจัดดงนี้
หือ พุ่นน่ะจ้ะเอ้ย
ปีนี้ ดงนี้ปีที่แล้วกับลูกกับแฟนจ้ะ กับน้องน้องพ่อยน้องนิโคลาย น้องบอลบ่ได้มา
เจอแรกของจอย <laughs> เจอแรกเจอแรกพ่อแม่พี่น้องจ้าเจอแรกมาฟีนมามวน
ยังพาเรา มาไปหาเหลือให้ง่ายลูก
พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บสตรอเบอรี่พ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ย
อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งรีบ
พุ่นน่ะ
อันนี้อันเละไม่เอา
รักของยายเอนจอยก่อนเด้อเราก็รักของแพทย์แพทย์ก็รักของเราจ้ะ หน่วย
พ่อแม่พี่น้องข้ากินอยู่เว้าตอบตัวพันได้พ่อแม่พี่น้อง อือ
ว่า
เบิ้งบักละแม่ อืมพี่น้องจ๋าเห็นบ่เห็นบ่ นี่นี่นี่ต้องเปิดเบิ้งน้ำละเอียด
เปิดทันแล้ว
แม่นแล้วอยู่ทางใต้นะ เขาพยายามจะเก็บให้ติดก่อนก็มันสิหนักขึ้นได้เพิ่นเอาแล้วเด้อบัดนี้มาดาม
เอาเอาแล้วปัจจุบันมาดาม
เอาแล้ว <laughs> มาดามเสียโอ้ยพี่ทางพี่จะให้แม่จอแล้วหนีมือมาเก็บเอา นี่ปลาให้แม่ขามไปคุณนะ แม่สิล่วงหน้าไปก่อนหนูละ
สนุก
นะ
ไปไปหาทายลงทายลูกยังไปเฮ็ดไป
ไว้
มาเก็บ
มันก็ได้เรื่องเสียว
ก็เลยตอนแรกคือจังเอิ่นใส่คืออยู่ปั่น
เออใส่คืออยู่
ปัจจุบันไล่แล้วมันปั่นเด้
ไล่แล้วไล่แล้วเพราะว่าแม่ต้องมาเก็บขึ้นขึ้น
ไปใส่กับไปพะนะแม่ปะ
ไปหาสาวดีกว่า
ไปหาเก็บกินน่ะลูกบ่ได้
ไปละ ไปหาเก็บกินไปลูกไป
ไปหาสาวพุ่นนะพี่น้อง
ไม่
เพราะว่าพระเจ้าเต็มให้อยู่ ผู้สาวเพิ่นก็มากับพ่อกับแม่เพิ่นได้ลูกระวังเด้อ
คือหวานจะมา
เอาไม่ยิงตาหรอกแม่เอ้ย
หวานดี
น้องบอลมื้อน่ะลงเบิ่งไปน่ะ เอาน่ะลูกนึงข้างล่างบ่ลูก
ซอยแม่จอยเก็บก็ได้ลูก
นี่นะ
เก็บกินลูกเก็บกินปวดแล้วเลยครับ
อืม
อืมบักหลาพุ่นน่ะ แม่พี่น้องเด้อ
เก่งเลยนะ
ขายเนี่ยข้ามคลองเอาเด้อ
ตรงเป้ครับผมโอ้ my god
พุ่นพ่อแม่พี่น้องเด้อ
แม่ข้ามยังไงเอาถามเอง
แม่แม่ไม่ได้ข้ามแม่สิตั้งกล้องเอาตั้งกล้องมาเก็บนี่เฮ็ดแนวนี้เพิ่นเบิ่งให้
แม่พี่น้องเอ้ย
สิพาเพิ่นเปิดหาแล้วก็เก็บ แล้วก็กิน
อือหือ
อิ่มก่อนเพิ่งกลับบ้านนะ
แม่น โอ้ยนี่เห็นบ่เปิดขึ้นมาพี่น้องมาเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิเก็บมาให้เบิ่งเด้อ
พุ่นน่ะ
อืมจ้ะเห็นบ่พี่น้องจ๋าเห็นบ่ สุดกินนะคะสุดกินแน่
อิ่มแล้วปะเมีย
อิ่มแล้วบ่ยายคือสิอิ่มได้
มันหน่วยหน่วยหน่วยใช่ไหม
บ่นี่จอยหลานชายเจ้าเจ้าบ่เก็บอีหยัง
เอาแม่เก็บยังไงอ่ะ
เจ้าเก็บแบบน้อยแบบไหนพี่จอยเบิ่งนั่งเก็บ มันส้มเด้
แม่ชิมดูแม่ชิมดู
มันหวานอยู่บ่ลูก
ชิมดู แม่ชิมดูก่อน
มีมีมีเก็บอยู่หน่วยจังสีหน่วยสองหน่วยเพราะว่าจะไปจิ้มกับมันพริกเกลือ
เอาไปไปเฮ็ดตำก็ได้เด้อ
อืม
เอาเก็บไปลูกเอาแล้วแต่หนูเลย แล้วแต่บักหลาอย่าเก็บเด้อลูกเด้อไปนู่นน่ะล่วงหน้าไปเลยลูก
ฟังผมนี่แหละ
อืมพี่น้องจ๋าเห็นบ่
โอ้ย หน่วยนี่ก็จังอ่อน
กินอีกจังหน่อยกันนุ่มเป็นจังได
ป้านั่นน้องบอลเก็บจะบุ
หวานครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง
ทั้งเส้นทั้งเก็บพ่อแม่พี่น้อง
คนก็หลายอยู่จ้ะ
เอาปากเอาปาก
เวลาทำอะไรเก็บสตอรี่ดีๆฟังเพลงดีกว่า
ไว้ แต่ว่า ใจด้วยลูกความนี่อันนี้ก็
ได้ยินเสียงหยำบ่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> หยำแห้งไปแล้วเพิ่นได้ยิน
แห้งไม่ได้ว่าเพิ่นสิได้ยิน
เพิ่นสิได้ยิน หยำ พุ่นน่ะโอ้
นั่นน่ะหน่วยใหญ่หน่วยนึงลูกนั่นน่ะ
มันก็ใหญ่อยู่เด้แต่ว่าพอตอนจกเข้าไปใกล้ๆมันแล้วบ่ค่อยสุกแม่เนาะ
เอาไปบ่มไว้ได้บ่
ได้ มันสิทันพ่อได้บ่มบ่ล่ะ
ย่านบ่ทันเลย นั่นแม่ลูกมองหันนะเออนั่นน่ะนั่นน่ะ เก็บมาดู เด็ดดีๆอย่าให้งาเพิ่นหักเด้อลูกเพราะว่าเพิ่นมีหน่วยน้อยๆได้หลาย เก็บเฮาต้องระมัดระวังให้เพิ่นนำเพิ่นสิได้ มีรุ่นต่อไปออกได้ขายจังซี้นะ
เป็นพวงเป็นพวงอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวไข่ก็บักกัน พุ่นน่ะ
อืม
อือหือ ดกคักดกแน่พุ่น สอดเข้าเจ้าเนาะ
ไอ้น้องพ่อยมาไอ้น้องบอลยังบ่คักปานใดเด้ไอ้น้องพ่อยมานี่กินคักกินแน่จ้ะ หลานสาวจ้ะ
โอ้ยได้ยินเสียงเลือบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ย เอาปานนั้นล่ะ จัดเต็มเนาะเอี่ยเนาะ
เก็บพันได้หลายเด้อพ่อแม่พี่น้องอิ่มแล้ว เสียง
อยากจะไปเถอะ
เสียงเลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พระอุตสาห์บาสิ พยายามบ่ปล่อยออกดังคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สัตว์ทั้งที่หยังเต็มสติง มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่เคยมาเก็บอันสตรอเบอรี่น้ำจอยมาเด้อจ้าเด้อเพิ่นบ่นี่ พามาเก็บสตรอเบอรี่ปีนี้ เลิกงานแล้วพากันมาโลดโอ้ย ไก่ไก่สีเส้งเป็ดข้าบอยละ ผม ผมพ่อแม่พี่น้องว่าแต่แม่นดีเพิ่ง
อุตส่าห์อยากงามแม่ขายว่าติ
อืม
จะจัดให้พ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดไปเฮ็ดมานึกว่าอีเพิ่ง
ยายเพิ่งเอาสิเบิ่งพี่น้องจ๋าเบิ่งหน่อยหน่อยเพิ่นเนาะดกดกไปสิ เห็นบ่ สุดยอดเด้อค่ะเด้อ
เบิ่งหน่วยนี่
สุดยอดเด้อค่ะเด้อ
พุ่นน่ะ
แต่ว่า
หน่วยนี้จะแม่นงาม
อืมหน่วยเมา ไม่เอานะจ๊ะ
พุ่นน่ะจ้ะ
อืม
หืม
บ่เอาหลายดอกพี่น้องจ๋าเต็มกระตาเนี่ย แล้วว่าจักโลกับพี่จอย โอ้พ่อแม่นเพิ่นสั่งสั่งอันนี้เนาะ
สั่งกระตาเป่า
สั่งกระตาเป่า ว่ามันหนักเท่าไรแล้วเขาสิได้หักออกนะ
อืม
แต่บ่ถามเขาพอโลจักบาท
ย่านบ่ได้เก็บแม่พ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้
สั่งกระตาเป่าได้กระเป๋าได้มาเลย ไปออดหลอดไปแล้วจะถูกจะแพงค่อยว่ากันทีหลัง
อืม อืมเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
อืม
พี่น้องกองเลือกเอาเห็นบ่
พุ่นน่ะ
อืมงามค่ะ
พูดพูดด้วยเลย
อืม สุดยอดเลย เลือกเก็บเอาดูเอาไง เพราะว่าเขาสวยเลือกได้แล้วเด้เขามาถึงไหลเพิ่นแล้ว
อันเลือกเอาตัวนี้ใหญ่ๆหน่อยๆกิน
อืม
อือหือ พุ่นน่ะ ไก่สิกลมบ่ลงแล้วน้อง
มันปั๊มมันละเอียด
อิ่ม อืม
พี่น้องความดกของเพิ่น โอ้ยแข็ง
อืม โอ้โหมันจะมาคักแต่มองนี่
เอากินได้นะ
แป๊บหนึ่งเด้อ
เพื่อเป็นกินกับแก้วที่ว่า
นั่นก็หวานเหมือนกัน
หวาน
หวานอยู่ลูกหวาน
ใช่ไหม
แต่คนมา
อืม
เครื่องเคี้ยวก็หวานเหมือนกันแม่
อืมอืมโอเคหวานก็กินเลย
เห็นบ่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งจุ่มนี่ก็สิเปิดให้เบิ่งนี่เบิ่งแน่นี่พุ่นน่ะ คักสุดยอดบ่พุ่นน่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ในนงในหน่อยเพิ่นนี่
บ่ผ่านไปจ้ะพี่น้อง
โอ้โห
เก็บใส่ฟังนี่
อันนี้มันโอ้ยเปื่อยมันเน่าแล้ว
เพิ่นให้เก็บใส่ฟังนี่ ไปฟังก็จะได้กัน
อุตส่าห์เอาขึ้นมาโซ่
อืมมึงไงนี่จ้ะ
พุ่นน่ะ
สุดยอดเลย ไหว ดกคักดกแน่เนาะ
สุดยอดขนาดเลย
แล้วสิได้อีกหลายหลุมอยู่นี่
ตายแล้วเนาะ
เพราะว่า
หมดหน้าฮ้อนพุ่นแล้วนี่
แม่น
เห็นบ่นี่ พุ่น
หลานชายเจ้าก็ฮือฮือฮืออยู่เพิ่นกิน อืมน้องไอ้เพิ่นเฮ็ดงานเด้อจ้ะเพิ่นบ่ได้มานะ
ใส่เนี่ย
ว่าสิบอกถามบอลอยู่ว่าสิบอก ว่าให้เอาเพิ่นมานำบอลว่าไอ้เฮ็ดงานว่าซั่น ก็เลย
พุ่นน่ะ
หอม
ระวังเด้อลูกเอ้ย
ทางพี่มาทางพี่
คนไทยเขาจะมาเก็บบักยอแก <laughs> ใหญ่ก่อยแล้วจัดเต็ม
ทั้งกินทั้งทั้งเก็บทั้งเลือพ่อแม่พี่น้อง
ใหญ่ก่อยแล้วจัดเต็ม
น้องก็ย่านน้องหันกล้องมาทางพี่
เพิ่นบ่กล้าเพิ่นบ่กล้าอันนี้ดังเด้อพี่น้องเพิ่นทำท่าอึบอึบ
อึกอักอึกอักอึกอักอยู่พ่อแม่พี่น้องคืออึกกะอักจ้ะ
เพิ่นอยากหัว
มันหลักกินทั้งเก็บทั้งกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงแม่พุ่นน่ะ
ซิมอีกก่อนเด้อพี่น้องจ้า
พุ่น
แล้วมันมันสิตกเทนเพิ่น อืม
พุ่นน่ะ โอ้โหจุ่มนี่จุ่มเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
นั่น อุตส่าห์บ่สิให้เจ้าของกล่องเจ้าของเย็นนั่งน้องแซว
ความลับแตกวะดิ
ความลับแตกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ความลับไม่มีในโลกพ่อแม่พี่น้องวะ
บ่มีบ่มี พุ่น
นี่จ้ะพี่น้อง ทำอะไรไว้น่ะไม่ต้องกลัวเพราะความลับไม่มีในโลก
ไม่มีไม่มี
อย่าไปกลัว
ทำอะไรก็เห็นหมด
แม่จุก
ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย
จุกบ่ลูก ไปงามติก็บ่พากันจุกไปจังนี้
จะมันแดงงามคุณพี่น้อง ฟังจอยมันก็คักคักเด้อ เรากำลังหลงไหลอยู่ทั้งผุนละมาบ่หอดง่าย
สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปไปไปหาตัวจ้ะ พี่นางเอ้ย จะมันงามคักหลาย พุ่นน่ะ
แถวเฮานี่มันบ่มีบักจ้อแบลอยฟ้าไหม
บ่มีดอก
มันบ่มีแถวโคเปนน่ะมันมีเด้พี่จอย
บ่
เออมันลอยฟ้าแบบเฮาเฮา
ย่างเก็บเอาเลย
เออนั่นละ
อันนี้ข้างเก็บลำบากพ่อแม่พี่น้อง
มันข้างเก็บจ้ะพี่น้องจ๋ามันย้อนมันบ่มี
บัดทีนี้
ถ้ามันมีลอ ฝากที่ฉันเด็กพาไปเก็บรอยสัก
เข้าเจ้าบ่เฮ็ดดอกเป็นหยังฮู้บ่
ไม่ใช่รอยสาย
เข้าเจ้าบ่เฮ็ดดอกฮู้ว่าบ่เป็นหยัง
มันก็อยู่ไกลอ่ะลูกเอ้ย
ก็ลองกิน
สองชั่วโมงกว่าพุ่นน่ะ ไปอยู่บ่วะ มันก็อยากคักอยู่ <laughs> ก็สิอยากเก็บปานนั้นก็อยากเก็บอยู่นั่นน่ะร้อยทรงร้อยผัก
ทางแถวนี่เข้าเจ้าบ่เฮ็ดดอก
เนาะเพิ่นแถวโคกเปลี่ยนเพิ่นเฮ็ดอยู่บ่
อืม
ที่เราเที่ยวเลย
เก็บให้มันหล่อนๆเพิ่นสิได้ เอาหยังล่ะลูก เออ เอาไปใส่นี่ให้แม่นะลูก เขาเจ้าเห็นสีปากมาดามเขาเจ้าก็สิตกใจแหละ
ก็ว่าขึ้นนู้นแหละแม่ แม่บ่เลือกเองให้แม่เลือกเก็บเลย
บอกให้พี่เก็บแต่ทางนี้พี่ก็เก็บแต่ทางนี้อันปันท่องอยู่กันข้างหลังพี่บ่ได้เก็บตรงเขาจัง
ฮะ
พี่ก็เก็บแต่หมองนี้
ก็สร้างบ่เป็นหยังเขาสิได้ปักเลื่อนเขาเก็บสองฝั่งนี่เขาก็บ่หวาดบ่ไหวแล้ว
จ้ะ หมูพ่อย
ไหน
จ้ะ หมูตั้งแต่เราเรียนเอาไว้เยซูเลย
เหรอ แต่มึงพ่อยก็สิบ่แม่นหมู่หนูบ่ลูก
หัว
เดี๋ยว โอ้ยแม่บอกใหญ่นี่เพิ่นได้มาพี่น้อง มาซิมคำใหญ่ๆเพิ่นเบิ่งดูวาย เอาอาปากกว้างๆ
โอ้ย
อืมดูวายพี่น้องคำเดียว หวานเฮ้ยสม นั่นกับเบี้ย
พี่ใจเบิ่งพี่
คุณลำดวน Enjoy lifestyle
บอกเขาไปจะเก็บเอาขวดบางของเพิ่นสับหลาบอยู่
อ้าว
แม่บ่เลือกแล้ว
ลืม
แม่แล้วเก็บไปแล้ว
ลืมตัว
ลืมตัวเขา
ลืมตัว มันก็เด็ดยากกันนะเจ๊กันเลย
พูด จะเสียงดังท้องเพิ่นสิว่ากินของเพิ่นอิ่ม ทั้งเลือดทั้งดัง
อย่าห้องอย่าห้องเลยสิ
อย่าห้องอย่าห้องอย่าห้องเดี๋ยวเขาเจ้าสิได้ยิน
อย่าห้องเพิ่นสิฮู้ว่าเฮากินหลาย
ทำมาเจ
มามาเก็บตัวจ้ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ข้ามเอาเลยได้ยังไง
ดูแล้ว
อุ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 
พุ่นนะจ๊ะ
จะมันงามเนาะคุณน่ะ
เพิ่นว่ากะเบิ่งอยู่น้องแพทเบิ่งอยู่น้องจอยเบิ่งอยู่
อยากให้เบิ่งคักๆนะพี่น้องจ๋า
พุ่นนะ อย่าเบิ่งอยู่
ผมอยู่เชียงใหม่ครับผม
พุ่นนะจ๊ะ อันผู้ซ้อมก็ซ้อมเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง
ว่าไปเบิ่งคนคนลางคนเพิ่นได้ฟิวนะพี่น้อง แต่น่ะเที่ยวแนมเที่ยวแนมว่าเพิ่นยังได
เบิ่งแน่เนี่ย เบิ่งนั่นโอ้โห พุ่นน่ะ
หน่วยนี้ถ้าบ่ซิมก็จักสิว่าจั่งใด
เบิ่งนั่นเธอ
มาตั้งกล้องซิมพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูสิ เพิ่นสิว่าเราบ่ซิมให้เพิ่นเบิ่งล่ะหวาน
แมนอยู่
แต่เพิ่นได้เว้าบ่เว้าเว้าจัง
<laughs> ซิมเลยซิมเลยเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อจัดขาจักหน่อย เป็นคนมักจัดขา
นี่ยังไหวแล้วไหมเอ้ย
เอามาลงไว้ลูกบ่ไหวก็ไปหาย่างเล่นไปลูกไปแม่สิเล่นอยู่นี่ล่ะกับพ่อแม่พี่น้องเพิ่น
หืม
ถ้าเพิ่นเล่นอยู่ในดง
<laughs> มึงพาเล่นปลาเก็บอยู่นั่นน่ะ
สตรอเบอรี่นี่ล่ะเอา
อุ้ยอย่ามานี่
ข้ามไปทางนู้นสิลูกเอ้ยขายาวๆข้ามไป
ฟังเสียงจอยเก็บพ่อแม่พี่น้องคุกคักคุกขากคุกขากด้วยพุ่น
แล้วค่ะ
พี่เห็นบ่พี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ว้ายโอ้ยแล้วก็ตาแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้อง
ข้าแต่ถ่ายรูปเล่นนี่
พอดังพอได้พ่อแม่พี่น้องซิม
ซิมกับบ่ซิม
<laughs> บ่ได้เผาได้พ่อแม่พี่น้อง พอเสียงดังบ่ได้จ้าพ่อแม่พี่น้อง
อืม
พุ่นล่ะเบิ่งเบิ่งบัดเทนี่ อ่ามาบัดเทนี่พ่อแม่พี่น้องเด้ อันลูกใหญ่ๆสวยๆนี่ กระตายอยู่โอ้เสียงดังบ่ได้เลย มาซิมลูกนี้จ้ะ อือหือ
เอาอีกหน่วยเดียวพ่อพี่น้องเพิ่นสิขาดทุน แต่แต่เก็บมานี่ซิมจังหน่อยเองหาหน่วยหน่วยที่หา
เฮ้ย พ่อแม่พี่น้องแต่เก็บมานี่จะซิมครึ่งโลนึง <laughs>
หวาน นี่หวาน
ก็สิว่าซิมครึ่งโลก็ซิมเพื่อพ่อแม่พี่น้องนำเด้ แม่นบ่ล่ะ
เนอะ
กินผู้เดียวมันสิกินได้ติพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดอีหลีจ้ะ ฟินขนาด พวกเจ้าเคยเห็นบ่นี่
ไว้เราก็พักแค่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
เรานอนชิมเลยหมด นั่งชิมโดไม่จำนะจ๊ะนอนชิมจ้ะ ดูพี่น้องจ้ะ
เขาเจ้าพากันย่างเก็บ <laughs> เจ้าย่างเก็บเลย ทุกคนนอนซิมกันนะ
เรียกหันหนาวเลย เราจะมันได้เลย
ฟีนนาน อันบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้เด้อเราซ้อมตลอดน้องนะ
ซ้อมซ้อมเรา
บ่ว่าสิเลิกบ่ว่าสิยัดเข้าปากพ่อแม่พี่น้องนะ
มามาพร้อมกันจะค่ำด้วย
เนี่ยเล่นเน็ตวะ
เน็ตเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอกล้องมาดามจักบาทกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มามามาน้ำกันน้ำกันพี่น้อง
หนึ่งสองสาม อืม ไปไปไปพ่อแม่พี่น้อง
หวานไปเก็บต่อเก็บต่อ
ตายแล้วลุกบ่ขึ้นไปเด้อเนี่ย
เศร้าเลยนะ มีการสีพี่น้อง
<laughs> ตี ตีพ่อแม่พี่น้อง
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนี่ยเบิ่งสาบหลาบนี่
พุ่นทางของเจ้าสิเสือใหญ่ที่นั่นเจ้าสิขามมาอย่างทางนี้เบิ่งของเจ้าของพุ่น
อ้าวสิ อ้าว แม่นบ่
อืม
เถียงกันแล้วเด้อพี่น้อง
ตีกันไปพ่อแม่พี่น้องเด้อเนี่ยขามข้องขามเขตเด้อนี่
มันแนมบ่เห็น
ขอกันแน่บ่เห็นเจ้าแน่บ่กดบ่เห็นของเจ้า
แม่นมันต้องคนอีกฝั่งหนึ่งแนม
เบิ่งแน่ อืม
เข้าคาตะเลนเขามาที่หลังเขาได้คนละกระบุง
เก็บไปโลดให้เขาเจ้าเก็บไป
แม่นให้เขาเก็บให้เขากิน
อันนี้ พวกจอยนี่พาพ่อแม่พี่น้องมา
ซิม
มาซิมพ่อแม่พี่น้องจ้า
ซิมจ้ะ
จอยนี่พาพ่อแม่พี่น้องมา
มาถึงสวนแล้วไม่ชิมได้ไงล่ะ
แม่น นี่เทื่อแรกที่จอยพามา ปัจจุบัน
ปีหน้าก็สิพามาอีก ปีหน้าเขาก็มาสวนเก่าแล้วเนาะ
แม่นค่ะ เอาได้ยินบ่ล่ะ
เปิดได้เปิดบ่ล่ะ
เสียงเลย <laughs> เปิด
เฮ้ย
เสียงจอย <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องจะก็กินเพื่อพวกเจ้าเนาะ เจ้าละยานพวกเจ้าอยากนำ
เผื่อแฟนคลับนะจ๊ะอุ้ยหน่วยนี่บักใหญ่เบิ่มเริ่มเลยพี่น้องจ๋า
หืม อืม
โอ้โห ดูสิคะเนี่ยเนี่ย สุดยอดจริงๆเลยนะ
ฟังของเจ้าของบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง
เก็บเลยจ้ะ
เก็บของน้องเพิ่นนี่ละ
เกิดอาการลักบักสตรอเบอรี่กันนะคะ
ขามคล้องพ่อแม่พี่น้องขามคล้อง
ถามข้าง
ของเจ้าของบ่เห็น
คือกันอยู่ได้บ้าน
<laughs> กัน น้องเห็นของใหญ่เห็นของน้องพ่อแม่พี่น้องเลย คักแท้เด้อนี่
เยอะแยะ
ว้ายพุ่นน่ะ เออสุดยอดอีหลี
เอาไปเฮ็ดแย่มาจากโลนึงนะใหญ่เนาะ
โอ้ย
แต่บ่ค่อยมีคนกิน กินข้าวปากนี่ก็เบิดแล้ว
แต่สดนี่กัน
แม่น
สิท่านได้เฮ็ดแย้มบ่ท่านเนาะ แซ่บสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กินทั้งนี้ทั้งนั้น
อันนี้บ่ค่อยสุกปานใด
คนเริ่มมาหลายแล้ว
อืม
เวลานี่ดีมันบ่ฮ้อนแห้งนั่นใหญ่เอ้ยปีที่แล้วนี่เพิ่นฮ้อนเกือบตาย มากับน้องพลอยกับแฟนนะกับโอลิเวอร์กับ
อืม
ลูกชายหน่อย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้ยพี่นะพี่นะพี่น้องเห็นหยังบ่นี่
พุ่นน่ะ
สุดยอดเลย ถ่ายรูปงามๆเลยนะเด้อ แต่ถ้าลงหน้าปกเฮา พ่อแม่พี่น้องสิได้
กำลังถ่ายอยู่เนาะ
เห็นบักสตอรี่ว้ายมันคือใหญ่แท้บักสตอรี่ป๊าดสะโพกเพิ่นมางุ่มซ่าๆอยู่พี่น้อง
สะอ่อนนำ <laughs>
พูดนะ
อย่านะอย่านะเขาเขาเจอก่อนอิบแล้วพ่อแม่พี่น้องอิบแล้ว
พูดนะ แย่งบักสตอกัน
พ่อแม่พี่น้องของน้อง
มันแดงดีเนาะ
แดงดี น้องเป็นเห็นศาสตร์นั่นแหล้ว
อืมใหญ่ข่อยก็ได้เพิ่นได้เบิ่น คักคักคัก
อือหือ
อืมนี่แหมนี่แหม อืม
พุ่นนะ
งามเนาะ
อืม พุ่นนะเห็นบ่พุ่นนะ
คักคัก
เฮ้ย โอ้โหพุ่นนะ
นี่นะอยู่ทางใต้
สุดยอดอีหลี
พี่น่ะแดงจึงครึ่งอยู่พี่น้องจ้า นี่
อื
ทางนั้นก็อื้อทางนี้ก็อื้อ
ค่อยๆยอมเบาเด่นพ่อแม่พี่น้อง
เอาหน่วยนี่ซ้ำเน่าด้วยนี่พี่น้องจ๋าเด็ดมาแล้วไม่เอานะเราเน่าเราเน่า ก็สิบ่เสียงดังกันย่านเขาเจ้ารำคาญ
แมน
เพิ่นหลายจ้ะพี่น้องเต็มสวนอยู่
ค่อยๆเก็บค่อยๆเบาพ่อแม่พี่น้อง
ที่แรกนึกว่าบ่มีคนหลายบัดเดี๋ยวแถแนมไป
เลิกคนแล้วก็เลิกงานมาซะแล้ว
เห็นแต่กลุ่มเขากันกองกองตูดกันหลงกงเลียงเก่งอยู่ เผลอแป๊บเดียว
คนเต็มเลยเว้ย
มองเห็นแต่ตูดเลยเลย
<laughs>
นั่นด้วยนะเน่า โอ้ยอ่ะเก็บเอาของเราก่อน
ปุ่นพอพ่อเอี่ยถอยมาน้องสาว <laughs> ว่าเป็นหยังน้องว่าเป็นหยัง
เศร้าเอาเพราะว่ามันแนมเห็นมวยใหญ่ๆ
แมน
เจ้าแนมเห็นฟังข่อยข่อยแนมเห็นฟังเจ้า
อืม
เพราะว่ามัน มันอยู่ตรงข้ามกันนะพี่น้อง นี่ลักษณะไรก็จะเป็นลักษณะเขาปลูกเป็นหล่องเป็นหล่อง
อืม
และอยู่เขาก็ให้เก็บเป็นหล่อง กินอะไรกัน
แซ่บหวานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะเป็นฟีนคักหลายพ่อแม่พี่น้องจ้ะ งามคักงามแน่
งามงาม
เด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ
กินกินอะไร จะเอาไปฝากเพื่อนสาวนำแหละแพทจักหน่อย ฝากนาตาลี
อืม
ปีที่แล้วแพทก็เอาไปฝากมัน นาตาลีกับพี่จอยนั่นเด็กปีที่แล้วก็เอาไปให้จอยหน่อยนึงแล้วก็เอาไปให้นาตาลีนั่น
แมน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พากันเก็บกัน พุ่นน่ะปลูกเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องพุ่นน่ะ สุดลูกหูลูกตาพุ่นน่ะ แดงซาบลาบอยู่ พุ่นน่ะคนกำลังหลาย
ที่เหลือๆนี่เพิ่นก็มาเก็บเด้ที่เฮาเหลือจากเฮาเก็บนี่
พุ่นน่ะ
เพิ่นบ่ได้ถิ่มเด้
รถจอดอยู่ทางพุ่นสับลาบอยู่จ้ะ
เพิ่นก็มาเก็บ มาเก็บไปเฮ็ดหยังหมูบ่เก็บไปขายเป็นปลายเป็นปลายแม่เจ๊
อืม
ขายส่งร้านค้าจั่งซั้นนะ
แมนอยู่แมนอยู่
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็เขาก็เล่มเก็บเรื่อยแหละว่าซั่น ก็เน่าถิ่มเบิดเนาะ
อืมมึงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ละที่เก็บมาได้พุ่นน่ะสีสวยงามเด้ พุ่นของน้องพุ่นน่ะ ของน้องพุ่นน่ะล้วนเข่งแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งของใหญ่ ใหญ่
ใหญ่กินหลายพี่น้อง
ของ นั่นเอาอีกแล้วไปเฝ้าดังบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งของน้องมีแต่ขวดน่ะสับหลับ
บอกเอี่ยอย่างดีแต่ของเอาแต่ขวนนักได้บัดนี้
เบิ่ง
นักได้บัดนี้พี่น้อง
เอามาเบิ่งกันเด้อเอามาเบิ่งกัน
ขวนเต็มอยู่พี่น้อง บ่รู้เรื่องรู้ราวหยัง
ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องนั่งบอกให้ยายว่าเก็บมันเป็นแปลนมันสินักขวดเบิ่งกับตาใหญ่เอี่ยมสับหลับอยู่ ของน้องมัน โอเคพ่อแม่พี่น้อง
ผิดแผน
พี่แฟนคลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าได้กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปพูดแล้วสวยๆอุ้ยถือกระต่ายดูสีท้ายรูปพูดแล้วลักฟีลักฟีนั่งแบบนางงามของจอยก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้าพูดแล้วหนึ่งสองสาม อุ้ยเลิศขนาดเธอสวยงามจ้ะ ปาติโตปาติโตอุ้ยเลิศค่ะ
สุดยอดนะคะ
ไปแล้วจ้าพ่อแม่พ่อพ่อแม่พี่น้องจ้า
บ๊ายบายจ้าฟินกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ